ทำหน้าที่อะไรนอนเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นแผนกครับ คือ เป็นแผนกว่ากลางคืนต้องมานอนนั่นอยู่บ้านก็ไม่ได้นะ อยู่บ้านมันเหมือนรู้สึกว่ามันขาดงานน่ะ ต้องมานอน แล้วบางคนเนี่ยผมสัมภาษณ์แล้วเสร็จนะ ทำงานเหนื่อยทั้งวันนะครับเหนื่อยนะทำงานน่ะ แต่ว่ากลับบ้านกลับห้องพักอพาร์ตเมนต์อะไรก็แต่อาบน้ำอะไรเสร็จเอาเสื่อเอาหมอนมาที่เนี่ยแล้วก็นอนแถวเซ็นทรัลเวิลด์นอนจนเช้าไม่ได้ฟังอะไรสักนิดเดียวครับแล้วก็กลับบ้านไปทำงานต่อมีครับ มี แล้วมาเป็นเวลานะครับ ไม่เกินทุ่มหนึ่งต้องมาถึงแล้วถ้าเกินจากนั้นถือว่า late ครับ late แล้วก็ประมาณตี 5 6 โมงเช้ากลับไม่เกิน6 โมงเช้ากลับแต่วันไหนถ้ามีข่าวจะสลายบางทีอยู่ถึง 7-8 โมงอันนั้นทำโอ เนี่ยอยู่เต้น แล้วแผนกหมากรุกก็มีนะ คือต้องมาทุกคืน ใครปราศัยกันยังไงก็ไม่รู้เล่นหมากรุกแต่ว่าต้องมาเล่นทุกคืนถือว่าเป็นภารกิจในการต่อสู้ เนี่ยเล่นกันอยู่แถวนั้นน่ะ ผมขอรับบริจาคได้มาอันนึงแล้วผมให้พรรคพวกส่งไปไม่รู้ไปถึงหรือยังชมรมหมากรุก ก็น่ารักนะครับนี่คือความงดงามอ่ะ แล้วบางคนก็ จริงๆนะผมพบเนี่ยหลายแบบบางคนมาไม่เคยมาเลยครับหน้าเวทีเนี่ยนั่งอยู่แมคโดนัลล์ แล้วก็นั่งแล้วก็ทำงานทำการกินกาแฟนัดคุยนัดอะไรกันถึงเวลาตี 1 ตี 2ก็กลับ ถามว่าได้ฟังอะไรไหมปราศัยไม่ได้ฟัง ใครพูดอะไรไม่รู้ สถานการณ์เวทีเป็นไงไม่เข้าใจ แต่ว่า อยู่ในแผนกแมคโดนัลล์ คือต้องมา แล้วก็ประจำการอยู่ในแมคก็ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ ทุกคนมาร่วมสู้อ่ะก็อย่างที่ผมบอกไง หลายคนที่มาบอกว่าฉันไม่ต้องปราศัยอะไรแล้ว ท่านมาฉันมาให้คนเห็นว่าคนเยอะเท่านั้น ฉันมาให้รัฐบาลเห็นว่าคนเยอะเท่านั้น ใครพูดอะไรพูดไปเถอะ มาให้อภิสิทธิ์รู้ว่าคนอยู่ไล่มันมากทุกคืนเต็มทุกคืนเนี่ยอยากให้ได้เท่านี้ นี่อย่างนี้ก็มีนะ หนุ่มสาวบางคน มากันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ไอ้ที่เป็นแฟนกันก็มีนะครับ พามาจีบกันที่เนี่ย คือไปกันมาทั่วกรุงเทพแล้ว ไม่รู้จะพาหญิงคนรักไปหาประสบการณ์แปลกใหม่ที่ไหน ก็ชวนกันมาหน้าเวทีประชาธิปไตยเนี่ย ผมเคยถามบางคนบอกว่าทำไมพาแฟนมานั่งที่นี่แล้วมาชุมนุมที่นี่แล้วจะจีบกันยังไง เขาบอกว่าพี่ผมจีบกันมาหลายเดือนผมไม่รู้จะพูดอะไรผมหมดมุกแล้ว ผมถามว่าหมดมุกแล้วเอามาชุมนุมแล้วมีมุกใหม่หรือยังไงเขาบอกสบายกว่านั้นอีก ผมไม่ต้องพูด ให้แฟนมานั่งฟังพวกพี่พูดแล้วผมนั่งข้างๆพอใครพูดจาเข้าท่าพูดจาดูแมนดูสุภาพบุรุษพอเขาตบมือเสร็จเสียงตบมือเงียบผมสะกิดแล้วบอกว่าเหมือนพี่เลย นี่เป็นวิธีการทำคะแนนง่ายๆไม่ต้องออกแรง สบายใจกันทุกฝ่ายท่านดูสิครับ นี่มากันเนี่ย พอเขาพูดอะไรคมคายชนิดที่เรียกว่าฟังแล้วบาดจิตบาดใจฟังแล้วมันเป็นเรื่องของความคมชัดลึกมันเป็นเรื่องของการต่อสู้มันเป็นเรื่องของการเสียสละมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ นั่นแหละที่ เอาอย่างนี้ก็มี แล้วแผนกที่ แผนกเดินก็มีนะครับเดิน มาเดินทุกคืน ไม่เคยมีตำแหน่งประจำมาแล้วต้องเดินอันนี้เขาเรียกเป็นประเภทมวยเดินครับ มาแล้วก็ โน่นน่ะเข้ามาจากทางเพลินจิต เข้ามาจากทางเพลินจิตเดินแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปลาดดำริไปสวนลุมยูเทิร์นยูเทิร์นเดินแล้วก็เดินไปหน้ามาบุญคลองยูเทิร์นผ่านพารากอนเดินมาผ่านสำนักงานตำรวจแห่งชาติผ่านโรงพยาบาลตำรวจเลี้ยวซ้ายเดินอ้อมไปทางเซ็นทรัลเวิลด์เดิน เดินไปโน่นเลยสะพานลอยเดินไปด่านประตูน้ำอ้อมยูเทิร์นกลับจากประตูน้ำเดินเลาะมานี่เลาะริมรั้วเกสรเลาะเลาะเลาะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงไปนี่ออกเพลินจิตกลับบ้านเดินตลอด ไม่แวะที่ไหนเลย อันนี้มวยเดินมวยเดิน ก็มี ถามว่ามาทำอะไรมาเดิน เพราะฉะนั้น ท่านไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วคุณอภิสิทธิ์เลิกคิดได้แล้ว คิดอย่างเดียวทำยังไงจะให้สุเทพเทือกสุบรรณออกมารับทราบข้อกล่าวหาเท่านั้นจบ คนเสื้อแดงมีสัจจะครับ เขาบอกว่าไม่มีสัจจะในหมู่โจรแต่หมู่โจรไม่มีในคนเสื้อแดงจึงมีแต่คนรักษาสัจจะเพราะนี่คือเวทีต่อสู้ของประชาชน ไอ้คนนี่ไม่มีน้อยอะครับ คุณจะหาวันไหนคนน้อยผมถามจริงๆอภิสิทธิ์คุณจะหาวันไหนคนน้อย มันมีสักคืนไหมที่คนน้อยที่มาชุมนุมกันอยู่ที่นี่ ไม่มี แล้วยิ่งหลากสีนี่คุณยิ่งดูยาก ยิ่งดูยากนะครับ คุณอย่าคิดว่า 7-8 โมงเช้าจะเข้าสลายง่ายๆ เคยมีสายของฝ่ายความมั่นคงมาดูแล้วนะครับว่า 7-8 โมงเช้าเข้าสลายได้ไหม มาดูเสร็จปั๊บเครียดครับเพราะมาดูตรงประตูน้ำไปบอกนายมันว่าท่าทางจะสลายยาก ถามว่าทำไมคนกระจายตัวกันทั่วไปหมด เจ้านายมันถามว่าแล้วคนกระจายตัวกันทั่วไปหมดมึงรู้ได้ยังไงล่ะใครเป็นคนเสื้อแดง ไอ้นุ่นมันบอกก็เพราะผมไม่รู้นะสิครับมันเลยสลายยาก พอเสื้อมันลายไปหมดทั้งประตูน้ำอ่ะ ไม่รู้ใครเป็นใครไม่รู้ใครแดงไม่แดงแล้วแม่ค้าประตูน้ำท่านไปดูนะ คือเดี๋ยวนี้มันดูทีวีไอ้ระบบ UHF ระบบหนวดกุ้งได้ ละแวกแถวนี้เขาดูได้เยอะครับ แล้วไปดูเถอะแผงขายผ้าแผงขายของประตูน้ำใต้แผงแดงทั้งนั้น ดูทีวีแดงกันอยู่ ดังนั้นไม่มีทางครับ มีทางเดียวคุณอภิสิทธิ์ยอมรับข้อเรียกร้องของคนเสื้อแดงเสีย แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะเดินไปข้างหน้า ถ้าไม่ยอมรับเราก็อยู่นี่รอ ถ้าคุณยกเลิกเงื่อนไขยุบสภาเราก็อยู่นี่รอ ถ้าคุณเข้ามาสลายเราก็อยู่นี่รอ เอาแล้วคุณจะทำยังไง ไม่มีทางครับ หมดปัญญา แล้วไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับ ออกข่าวกันนะ แดงแตกแดงแตก ออกข่าวว่าแกนนำขัดแย้งแตกแยก แดงแตกแดงแตกแดงแตก พี่น้องที่เคารพครับ ไม่ต้องกังวลแล้วฮะ คนเสื้อแดงมันอยู่กับจิตวิญญาณความคิดเห็นเนี่ย อาจจะไม่เหมือนกันได้ แต่หัวใจไม่เคยอยู่ห่างกัน ปัญหาก็คือว่าไอ้ที่ตอนบอกแดงแตกแดงแตกแดงแตกหันไปดูรัฐบาลเนี่ยแหลกละเอียดแล้วครับ ขอให้ท่านสบายใจ พวกผมไม่มีอะไรซับซ้อนครับ อันไหนรับปากคือรับปาก อันไหนบอกว่าต้องสู้ ก็ต้องสู้ แล้วเรามีวุฒิภาวะในการต่อสู้ครับ เราต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ แต่ข้อเรียกร้อง ให้นายสุเทพเทือกสุบรรณเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเป็นข้อเรียกร้องที่ยกเว้นไม่ได้ครับ เราต้องมีสิ่งนี้ ให้กับดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต เราต้องมีสิ่งนี้ ให้กับประวัติศาสตร์ของประเทศไทยจะได้จารึกไว้ว่าต่อไปใครมีอำนาจคุณสั่งฆ่าประชาชนไม่ได้ นอกจากเป็นการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับทุกชีวิตที่ตายยังเป็นการป้องกันทุกชีวิตในโอกาสต่อไป